ฝั่งแดงคาเฟ่ ตรงนี้แม่น้ำชีครับ โอ้วิวดีครับ อเมริกาโน่เย็น บรรยากาศดีครับวันนี้ เราหาออกเลาะนะครับ ตามหมู่บ้าน ตอนนี้อยู่ที่ยโสธร อำเภอมหาชนะชัย เดี๋ยวจะไปหาคาเฟ่ ตามหมู่บ้านคาเฟ่ลับนะครับผม ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูนานแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เหตุการณ์บ้านเมืองไม่ปกติ หลังจากที่มีการปะทะกันระหว่าง ไทยกับเขมรนะครับ เราใช้เส้นทางลัดนะครับ จากถนนแจ้งสนิท เราจะลัดไปที่ อำเภอมหาชนะชัยนะครับ เส้นนี้แอดมินก็มาถ่ายให้ชมบ่อยๆนะครับ สวยงามมากครับ ถนนทางหลวงชนบทยศสองศูนย์หนึ่งห้า เป็นทางลัดไปที่อำเภอมหาชนะชัยของยโสธร ทุ่งนายโสธรนะครับโห ท้องทุ่งสีเขียวท้องฟ้า สีฟ้าๆนะครับผม ตอนนี้เรามาโผล่ที่ทรสองศูนย์แปดสาม คำเขื่อนแก้วมหาชนะชัย เดี๋ยวเราจะออกซ้าย
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สองศูนย์แปดสาม อีกห้ากิโลเมตร
ด้านหน้าเราก็จะเป็นอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร เดี๋ยวมาชมการก่อสร้างสะพานข้ามลำน้ำชี ว่าเขาทำเสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็ยัง ทำไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะทำสะพานตรงกลางนี่หรือเปล่า น้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ลำน้ำชี ทางไปอำเภอพนมไพรนะครับ มันมีทางเลี้ยวเหรอ
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยว
เลี้ยวซ้ายเทศบาลตำบลฟ้าหยาด
อีกสี่ร้อยเมตร เลี้ยวขวา
สี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
เลี้ยวขวา ตรงนี้เหรอ ฝั่งแดงคาเฟ่
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
นี่หรือเปล่า โอ้ใช่ หยุดทุกวันอังคาร โอ้บรรยากาศดี บ้านฝั่งแดง อยู่ที่ไหนวะเนี่ย วิวดีมาก ฝั่งแดงคาเฟ่ ตรงนี้แม่น้ำชีครับ
แม่น้ำชี
โอ้วิวดีครับ แม่น้ำชีมันจะเป็นโค้งครับ โค้งตัวเอส ด้านนี้จะเป็นคาเฟ่ โอ้ ของร้านหมดเลยเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปสั่งกับ กาแฟหน่อย เอาอเมริกาโน่เย็นครับ
ใช่เห็นเด็ก
เป็นโฮมสเตย์นะครับเนี่ย วิวดี ตรงนี้เหรอครับ
ค่ะ จากลงจากท่าตรงเนี้ยแหละค่ะ ลงจากตรงนี้แล้วก็ข้ามไปฝั่งโน้น แต่ช่วงนี้น้ำน้ำเยอะน้ำแรงเขาก็เลยจะไม่มี
อ๋อ แปลว่าอะไรครับไอ้ร้านชื่อร้านครับฝั่ง
ฝั่งแดงตรงนี้เขาเอ่อเรียกว่าฝั่งแดงแต่ก่อนมันเป็น ที่เอ่ออะไรนะเป็นฝั่งทรายอะค่ะหาดทรายสีมองมามันจะเป็นสีแดงแดง
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็มีตาน้ำอยู่ตรงนี้ข้างล่างค่ะ
เขาก็เลย โอ้มีตาน้ำด้วย
ค่ะ คนเขาจะมาตักน้ำตรง
อยู่ตรงไหนครับ
ตรง ตรงที่ที่มีบันไดลงไปนั่นนะคะ ตาน้ำอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
ตรงใกล้ๆค่ะใกล้ๆสีเขียวอะค่ะ
ตรงเรือสีเขียวครับ น้ำก็จะไหลออกจากตรงนี้
ค่ะเป็นเป็นตาน้ำน้ำผุด เรื่อยๆ สมัยแต่ก่อนก็จะใช้น้ำตรงนี้กัน ตรงนี้ก็จะเป็นทางลง
อืม
ถ้าถ้าอยากได้บรรยากาศที่มัน มันเหมือนเดิมๆหน่อยก็คือขับตรงไปเนี่ยค่ะแล้วก็เลี้ยวขวาเจอแยกเลี้ยวขวามันจะเป็นทางลงไปไปอยู่โค้งนู้นเลย
อ๋อ ถนนเส้นข้างนอกเนี่ยครับ
ใช่ค่ะถนนเส้นข้างนอก พอถึงแยกแล้วเลี้ยวขวาตรงลงไปเลยค่ะมันก็จะเป็นเหมือนอุโมงค์ต้นไม้เหมือนทางเกวียนสมัยแต่ก่อน
อ๋อ โอ้ ต้นมะขามยักษ์ เขาจัดสวนสวยงามนะครับเนี่ย มีปลาด้วย โอ้ มีปลาด้วยครับ มีต้นมะขามยักษ์ด้วย โอ้มะขามต้นใหญ่
ลงตามสบายเลยครับ
ครับผม ลงลงตรงไหนได้ครับ
<laughs> ได้ได้กำลังจะทำบันไดลงต่อ
อ๋อ
เวลาไปรดต้นน้ำต้นไม้ข้างล่างมัน มันลื่น เลยทำบันไดเล็ก
อยากจะลงไปเลยตรงโน้นก็มีค่ะ
ตรงนี้เป็นบ้านพักเหรอครับ
ตรงนี้ก็มีบันไดค่ะ
ๆตรงนี้เป็นโฮมสเตย์ครับ
เป็นโฮมสเตย์
ตรงนี้ก็ลงได้ค่ะ
เออลงตามตรงนี้
ตรงนั้นมันลงยาก
เออ
อืมตรงตรง
คนมาพักเยอะหรือเปล่าครับ
ตรงม้าหินอ่อนค่ะ คนเพิ่งออกเมื่อเช้าสิบห้าคนค่ะ
โอ้โห เต็มเลย
ค่ะ นั่นน่ะม้าหินอ่อนค่ะ ลงทางม้าหินอ่อน
ไม่เป็นไร ไม่ไม่น้องเขาจะลงแค่นี้เฉย
ค่ะ ไม่แกจะลงข้างล่างใช่ไหมคะ จะลงข้างล่างใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าอ่า
อ๋อเนี่ยเลยไปอีกก็ได้ครับ
ลงม้าหินอ่อน
แต่ตรงที่เขายืนอยู่นะครับมีบันไดลง
ครับตามสบายเลยครับมีทางลง
ตรงไหนตรงเป็นน้ำผุดนะครับ
ตัวน้ำตรงเรือนะครับแต่ว่ายังไม่ปรับปรุงเพราะว่าน้ำเพิ่งลดลง
อ๋อ ยังไม่เห็น
แต่เห็นอยู่ก็ไหลลงออก พอดีเรือมันทับอยู่นิดหน่อยเจ้าของเรือเขาไม่รู้ต่อก่อนน้ำมันขึ้นมาเดินลงไปได้อยู่ครับเดินลงไปเลย เดินตามไม้นั่นแหละลงไป อยู่เรือที่ ข้างๆเรือเขียวๆ
โอ้ ตรงนี้เป็นน้ำผุดนะครับ
มันยังไม่ ธรรมดาก็ หน้าแล้งน้ำลดอะไรก็ บูรณะ เห็นครับสะพานไม้น่ะ สะพานไม้ที่ทำไว้ให้
อ๋อ ตรง
ครับเดินเดินลงเดินลงไปตามสะพานไม้ไปหาเรือเขียว
ลำน้ำชีนะครับ เหมือนน้ำจะลดลงนะครับ ก่อนหน้านั้นน่าจะท่วมขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นโฮมสเตย์นะครับ เขาก็จะ มีการบูรณะอยู่นะครับ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศริม แม่น้ำชี ถ้าพัฒนา เป็นที่แคมปิ้งเนี่ยโอ้ สุดยอดเลยนะครับ ลำน้ำชีก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ อืมถ้าทำดีๆนี่ อำเภอมหาชนะชัยนี่ น่าจะมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะอยู่นะ แอดมินจะมาบ่อยนะ มหาชนะชัยเหมือนแก้วเนี่ย แถวๆนี้ก็ ก็ดีหน่อยห่างจากชายแดนพอสมควรนะครับ อยู่ในระยะประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะ บรรยากาศเงียบสงบ ฝั่งแดง อเมริกาโน่เย็น หวานปกติ อืม ไม่แพงครับห้าสิบบาท รสชาติโอเคนะ ไม่ขมมากครับกาแฟ บรรยากาศดีมาก เรามาที่มหาชนะชัยหลายครั้ง แต่ก็ไม่เคยมาตรงนี้นะ ถ้ามีน้ำขึ้นสักหน่อยนี่ก็ น่าจะโอเค ช่วงหน้าหนาวนี่น่าจะบรรยากาศดีอยู่นะครับ ร่มรื่นด้วย โอ้ ตรงนี้ก็เป็นสวน ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพระเจ้าแผ่นดิน ขออนุญาตนะครับ โอ้นี่ อุโมงค์ต้นไม้ ถ้าแถวบ้านแอดมินเขาจะเรียกว่าโศกนะ เนี่ยเป็นโศก เป็นโศกโบราณ ตรงนี้จะอยู่ริมฝั่งของแม่น้ำชีนะ แม่น้ำชีป่ะครับตา
อืม
ตรงนี้ เลี้ยงควายป่ะครับ
เลี้ยงวัว
จักโตครับ สี่โตนี่วะ
กล้วยมันตีโต
ควายเล่นน้ำนะครับ ตรงนี้เพิ่นเอิ้นโศกหยังครับ
ไป
ตรงที่ลงมานี่คือเป็นทาง
เอื้อนท่าท่าหอใช่ปะไงท่าหอ
ทาหอ
ครับ
อ๋อ เป็นทางสมัยโบราณบ่ครับนี่
ทางแต่สมัยโบราณพู้นแหล้ว
เพิ่นลัดไปไสครับ
พุ่นล่ะลัดไปซี่ไปฝากซี่ทั้งพุ่นล่ะ
มาลงเรือตรงนี้
เออมันต้องเรียก
แล้วก็ถามสิ
ตามซี่ไปพุ่นแล้ว
อ๋อ
พวกคนใดเพิ่นมีที่ฝากที่ฝากใดนะเพิ่นก็ไปฝากที่ทั้งพุ่น
ค้าขายหยังเพิ่นก็มาข้ามตรงนี้วะ
บ่ได้มีค้าขายเด็กไปให้ไปหน้านะไป
อ๋อไปให้ นึก
ไปให้ไปหน้าเพิ่น
นึกว่ามาขึ้นค้าขายสมัยก่อน
บ่ ม่วนที่เพิ่นมีให้มีหน้าเพิ่นก็ข้ามไปทางนี้ล่ะที่ไปจอดเรือไว้ฟัง ก็ไปพุ่น
มหาชนะชัย ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ มีแหล่งท่องเที่ยว ที่น่าสนใจ เส้นทางโบราณนะครับที่อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับ บ้านแอดมินก็จะเรียกว่าโศกนะครับ ทางโศกเนี่ยครับ เป็นทางโบราณ เส้นทางนี้ก็จะเดินทางไปที่ ฝั่งแม่น้ำชีนะครับผม ที่อยู่ข้างหน้าก็จะเป็นลำน้ำชี เป็นอุโมงค์ต้นไม้ สวยงามมากครับ แล้วก็แปลกตาด้วย โอเคครับเราก็จะออกจากโศกโบราณ ของอำเภอมหาชนะชัย เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ไหน คอยติดตามรับชมนะครับผม โกโกโก